สำหรับผู้ที่รอคอยสมาร์ทโฟนใหม่ๆ จาก Samsung มีข่าวดีมาหนึ่งอย่าง การเปิดตัว Samsung Galaxy A57 5G กำลังจะเกิดขึ้นเร็วๆนี้ ซึ่งมีความน่าตื่นเต้นที่จะชาร์จไฟเร็วกว่าสมาร์ทโฟนเรือธง Galaxy S26 และ S26 ที่จะมาในภายหลัง แต่ทำไมเราถึงต้องให้ความสนใจกับความเร็วในการชาร์จไฟ การชาร์จไฟเร็ว เป็นคุณสมบัติที่สำคัญสำหรับผู้ใช้สมาร์ทโฟนในปัจจุบันมันช่วยให้เราสามารถใช้งานโทรศัพท์ได้อย่างต่อเนื่อง และลดเวลาที่ต้องรอในการชาร์จไฟ Samsung Galaxy A57 5G จะมาพร้อมการรองรับการชาร์จไฟเร็วถึง 45W บน มาตรฐาน 10V 4 5A และ 15V 3A ซึ่งเป็นความเร็วที่สูงกว่าสมาร์ทโฟน เรือธง Galaxy S26 และ S26 ที่มีความเร็วในการชาร์จไฟสูงสุดเพียง 25W เท่านั้น และนี่คือจุดที่น่าสนใจ ด้วยการเปิดตัวในเร็วๆนี้ผู้ใช้จะได้สัมผัสกับความเร็วในการชาร์จไฟที่พิเศษก่อนที่ Galaxy S26 และ S26 จะมาให้เห็นแก่ตากัน สมาร์ทโฟนรุ่น A57 นี้ยังมีข้อมูลเพิ่มเติม ที่น่าสนใจอีกมากมาย ตัวอย่างเช่น มีการคาดการณ์ว่า จะมาพร้อมชิปเซ็ต Samsung Exynos 1680 ที่พัฒนาต่อจาก Exynos 1580 ซึ่งช่วยให้ประสิทธิภาพของสมาร์ทโฟนระดับกลางสูงขึ้น พร้อมกับความสามารถในการประมวลผลภาระงานที่มีประสิทธิภาพมากขึ้น แต่ทำไมเราถึงควรพิจารณาซื้อ Galaxy A57 5G นอกจากความเร็วในการชาร์จไฟแล้ว ยังมีราคาที่น่าสนใจอีกด้วย การเปิดตัวในราคาที่อาจเริ่มต้นประมาณ 500 เหรียญทำให้มันเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจสำหรับผู้ที่ต้องการสมาร์ทโฟนระดับกลางที่มีคุณสมบัติดีๆ แต่ไม่ต้องการลงทุนสูง แต่ทำไมเราถึงไม่พูดถึง Galaxy S26 และ S26 อย่างไรก็ตามการเปรียบเทียบระหว่างรุ่น A57 และรุ่น S26 จริงๆ แล้ว ไม่ใช่เรื่องง่ายๆ ด้วยความที่รุ่น S26 มีสเปคที่ทรงพลังมากกว่าเช่นกล้องที่ดียิ่งขึ้น และฟีเจอร์ที่ขั้นสูงอย่างไรก็ตามถ้าคุณกำลังมองหาสมาร์ทโฟนที่มีความสามารถในการชาร์จไฟที่ดี และราคาที่เหมาะสมก็อาจจะต้องพิจารณา Galaxy A57 5G ดูก่อน และนี่คือสิ่งที่คุณควรรู้ การเปิดตัว Samsung Galaxy A57 5G จะเป็นการเปิดตัวสมาร์ทโฟนระดับกลางที่น่าติดตาม ด้วยความเร็วในการชาร์จไฟที่พิเศษ และราคาที่น่าสนใจอย่างไรก็ตามการเลือกซื้อสมาร์ทโฟนก็ขึ้นอยู่กับความต้องการและงบประมาณของแต่ละคนคุณคิดว่ารุ่น A57 นี้จะเป็นการเลือกที่ดีสำหรับคุณหรือไม่ อย่าลืมแสดงความคิดเห็นของคุณในส่วนความคิดเห็นด้านล่าง